11 อันดับสุดยอดตำนานสไนเปอร์ นักแม่นปืนระดับพระกาฬ ในโลกของสงครามนั้น พลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ ถือว่าน่ากลัวที่สุด เพราะสามารถฆ่าเป้าหมายได้จากระยะไกล และหากฝ่ายใดมีมือสไนเปอร์ที่มีฝีมือเฉียบขาด ก็คือว่าเป็นฝันร้ายของข้าศึกเลยทีเดียว เพราะมือปืนกลุ่มนี้สามารถฆ่าเป้าหมายได้จากระยะถึง 1 กิโลเมตร วันนี้ทางทีมงาน The Story จะพามาดู 11 อันดับสุดยอดตำนานสไนเปอร์ นักแม่นปืนระดับพระกาฬ มาดูตำนานสไนเปอร์ระดับโลกเท่าที่เคยมีมากันดีกว่า อันดับที่ 11 Thomas Plunkett พลทหารชาวไอริช สังกัดกองทัพอังกฤษ ประจำการในแคนาดา เป็นผู้ยิงสังหารนายพล ออกุสเต มารีฟังซัว โกลแบด จากระยะไกล 600 เมตร ด้วยถือเป็นผลงานสุดยอดด้วยไรเฟิลในศตวรรษที่ 19 ไม่มีรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับพลทหารยอดฝีมือจากไอร์แลนด์ ทราบแต่ว่าเสียชีวิตในปีพ.ศ. 2394 อันดับที่ 10 จ่าเกรซ ทหารราบพลปืนสังกัดกองพันทหารราบจอร์เจียที่ 4 ของฝ่ายสหพันธรัฐ ในช่วงสงครามกองทัพกับอังกฤษ เป็นผู้สังหารนายพลจอห์นเซดวิก ของฝ่ายข้าศึกจากระยะ100 หลา จ่าเกรซยิงพลาดนัดแรก ทำให้ทหารอังกฤษวิ่งหาที่กำบัง แต่นายพลเซดวิกยังอยู่ที่เดิม และยังดุผู้ใต้บังคับบัญชาว่าตกใจกลัวเกินเหตุ ทั้งๆที่สไนเปอร์ยิงจากระยะไกลขนาดนั้น ท่านนายพลดุทหารซ้ำอีกครั้งว่า ระยะขนาดนั้นยิงช้างยังไม่โดนเลย แต่กระสุนนัดที่สองของจ่าเกรซ เจาะทะลุเข้าที่บริเวณใต้ตาข้างขวาของนายพลเซดวิก ซึ่งกลายเป็นผู้เสียชีวิตระดับสูงที่สุดของฝ่ายอังกฤษ ในสงครามแย่งดินแดนอาณานิคมในอเมริกาเหนือ และเรื่องที่ขำไม่ออกก็คือ จ่าเกรซซุ่มยิงด้วยไรเฟิลยี่ห้อวิทเวิร์ธที่ผลิตในอังกฤษ อันดับที่ 9 Charles ‘Chuck’ Mawhinney เกิดปีพ.ศ.
2492 เกิดในครอบครัวชาวนาแห่งทุ่งแพรรี่ ล่าสัตว์มาตั้งแต่ยังเล็ก สมัครเข้ารับใช้ชาติในปี 2510 และเพียง 16 เดือนในเวียดนาม พลทหาร Mawhinney ซัดข้าศึกดาวดิ้นต่อหน้า 130 คน อีก 216 คนโดนส่อง และอาจถึงแก่ชีวิต ในช่วงปีดังกล่าว เป็นการเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะค้นหาศพเพื่อยืนยัน ระยะซุ่มยิงของ Mawhinney จะอยู่ระหว่าง 300-800 หลา แต่ก็มีหลายครั้งที่เขาสอยข้าศึกร่วงจากระยะกว่าพันหลา ซึ่งทำให้ Mawhinney เป็นเทพสไนเปอร์อันดับ 3 ในสงครามเวียดนาม และนี่คือมือวางอันดับ 8 ของโลก อันดับที่ 8 Rob Furlong เป็นอดีตพลทหารกองทัพแคนาดา ปฏิบัติการในอัฟกานิสถาน เป็นสไนเปอร์ที่ยิงสังหารได้จากระยะไกลที่สุด เท่าที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ คือ 1.51 ไมล์ หรือ 2,430 เมตร ล็อบยิงด้วยปืน TAC 50 ขนาด .50 ของแม็กมิลตันบราเดอร์ส และยิงด้วยกระสุน AMAX เป้าหมายเป็นผู้นำระดับปฏิบัติการคนสำคัญของกลุ่มอัลกออิดะห์ นัดแรกของเขาพลาดเป้า นัดที่สองโดนเป้สะพายหลัง ตอนกระสุนนัดที่สองโดนนั้น ล็อบได้เหนี่ยวไกยิงนัดที่สามออกไปแล้ว แต่ก็เป็นช่วงที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวว่าถูกลอบยิง ระยะทางขนาดนั้นกระสุนแต่ละนัดใช้เวลาราว3 วินาที แหวกอากาศสู่เป้าหมาย ซึ่งนานพอที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้ตัวว่าโดนซุ่มยิง และหลบหาที่กำบัง แต่นักฆ่าชาวแคนาดามีสติมั่นคง เพียง3 วินาทีก็มากพอที่จะยิงซ้ำนัดที่3 ซึ่งพุ่งเข้าทะลุหน้าอกของเป้าหมาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมสังหารอีก3 คน อันดับที่ 7 Vassili Zaytsev เกิด 23 มีนาคม 2458 ถึงแก่กรรม 15 ธันวาคม 2544 ดูจะเป็นสไนเปอร์ที่โลกรู้จักมากที่สุด ผ่านภาพยนตร์ที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งที่ ชองชาร์ก อาร์โนล สร้างและกำกับจูด ลอว์ เกิดในครอบครัวชาวนา เซตซอฟเข้าเป็นทหารกองทัพแดงของอดีตสหภาพโซเวียต เขาสังหารนาซีได้ 242 คน ระหว่างเดือนตุลาคม 2485 ถึง มกราคม 2486 ที่กองทัพของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ยึดครองนครสตาลินกราด เรื่องราวอันแท้จริงของเขาไม่มีรายละเอียดมากนัก เพียงแต่ว่าเขาสามารถสังหารเออร์วิน โคนิก สุดยอดมือปืนสไนเปอร์ของนาซีได้ และได้ปืนของคู่ต่อสู้เป็นรางวัลเกียรติยศ เนื่องจากเป็นของคนที่เป็นยอดฝีมือเช่นเดียวกันกับตัวเขา อันดับที่ 6 Lyudmila Pavlichenko เกิด 12 กรกฎาคม 2459 ถึงแก่กรรม 10 ตุลาคม 2517 สมัครเข้าเป็นทหารเดือนมิถุนายน 2484 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะกองทัพนาซีบุกสหภาพโซเวียต เธอเป็นหนึ่งในนักแม่นปืนหญิงราว 2,000 คนของกองทัพแดง ปฏิบัติการในเซวาสโตโปล คาบสมุทรไครเมียในทะเลดำ นักฆ่าหน้าหวาน มีประวัติสังหารนาซี 309 คน ในนั้น 36 คนเป็นสไนเปอร์เช่นเดียวกันกับเธอ อันดับที่ 5 Francis Pegahmagabow Francis Pegahmagabow เป็นสไนเปอร์เชื้อสายอินเดียแดงจากแคนาดา ซึ่งเป็นหนึ่งในสไนเปอร์ที่สังหารข้าศึกมากที่สุดคนหนึ่ง ด้วยจำนวนมากถึง 378 คนในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จนได้รับเหรียญกล้าหาญถึง 3 ครั้ง และถือเป็นหนึ่งในมือสังหารที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่ง อันดับที่ 4 Adelbert F Waldron เกิดวันที่ 14 มีนาคม 2476 ถึงแก่กรรม 18 ตุลาคม 2535 เก็บฝ่ายเวียดนามเหนือได้ 109 คน แต่ได้รับการยกย่องเป็นนักแม่นปืนที่แม่นยำที่สุด และมือดีที่สุดคนหนึ่งของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา พลเอกไมเคิล ลีแลนนิง นายทหารผ่านศึกจากสงครามเวียดนาม ได้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ว่า บ่ายวันหนึ่ง ขณะหมวดลาดตระเวนกำลังแล่นเรือไปตามลำน้ำโขง มีข้าศึกยิงจากฝั่งในระยะไกลโดนเข้าลำเรือ และขณะที่คนอื่นๆตื่นตระหนกหาที่หลบซ่อน จ่าวันดรอนมองเห็น เขายกปืนขึ้นเล็ง และสอยเวียดกงนักซุ่มลงจากต้นมะพร้าวที่อยู่ห่างออกไปราว 900 หลา มือวางอันดับ2ในสงครามเวียดนาม และอันดับ3ในระดับโลก ได้รับการยกย่องในความมีสติ กับความแม่นยำยิ่ง ในเหตุการณ์ดังกล่าว เขาประทับไหล่ยิงขณะที่เรือยังคงแล่นไปข้างหน้า ซึ่งยากมากที่จะสอยเป้าหมายที่อยู่ไกลขนาดนั้น นี่คือพลแม่นปืนที่ดีที่สุดของเราคนหนึ่ง พลเอกแลนนิง เขียนเอาไว้ในหนังสือ Inside the Crosshair Sniper in Vietnam อันดับที่ 3 Carlos Norman Hathcock ที่ 2 แฮทค็อกเกิดวันที่ 20 พฤษภาคม 2485 ถึงแก่กรรม 1 เมษายน 2542 เคยเป็นนักยิงปืนล่ารางวัล และได้รับหลากหลายรางวัลก่อนจะอาสาไปเวียดนาม ซึ่งพลทหารคนนี้สามารถล้มข้าศึกได้ 93 คนเท่าที่ยืนยันได้ และยังมีเป้าหมายที่ไม่สามารถยืนยันการเสียชีวิตได้อีกนับร้อย มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า กองทัพเวียดนามเหนือตั้งค่าหัวแฮทค็อกถึง 30,000 ดอลลาร์ หลังจากสังหารกำลังพลของฝ่ายนั้นไปมากมาย รวมทั้งระดับรองแม่ทัพคนหนึ่ง แฮทค็อกเป็นสไนเปอร์เพียงคนเดียวในสงครามเวียดนาม ที่สอยนักซุ่มของฝ่ายข้าศึกคนหนึ่ง โดยยิงทะลุกล้องติดปืน ซึ่งมีเพียงโอกาสเดียวที่จะเกิดขึ้นได้คือ ทั้งสองฝ่ายเล็งปืนเข้าหากันในเวลาเดียวกัน แฮทค็อกลั่นไกก่อน และมันพุ่งทะลุเข้าลูกตาอย่างแม่นยำ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นขณะที่หมวดนาวิกโยธินที่แฮทค็อกสังกัดกำลังลาดตระเวน สไนเปอร์ของเวียดนามเหนือเปิดฉากยิงจากระยะไกลแต่พลาด พลทหารโรแลนด์เบิร์ก พลชี้เป้ามองเห็นแสงสะท้อนจากเลนส์กล้องติดปืน แฮทค็อกเล็งไปที่นั่นทันทีทันใด และสร้างตำนานให้สไนเปอร์รุ่นหลังเล่าขาน ครั้งหนึ่งเขาได้รับคำสั่งให้เก็บนายพลเวียดนามเหนือคนสำคัญ แฮทค็อกปฏิบัติการเวลากลางคืน พรางตัวและคลานไประยะทาง 1,500 หลา เข้าพื้นที่เป้าหมาย ช่วงหนึ่งเขาเกือบถูกงูเห่าฉก และอีกครั้งหนึ่งเกือบจะถูกทหารเดินยามเวียดนามเหนือคนหนึ่งเหยียบ แฮทค็อกคลานถึงจุดซุ่ม เมื่อเป้าหมายไปถึง เขาก็พร้อมอยู่แล้ว และเหนี่ยวไกทันที ท่านนายพลโดนเข้ากลางอก ล้มลง ทหารฝ่ายนั้นออกค้นหาสไนเปอร์กันจ้าละหวั่น พลทหารนักแม่นปืนต้องคลานกลับอีก 1,500 หลา ให้พ้นพื้นที่ข้าศึก และนี่คือสุดยอดสไนเปอร์ในช่วงสงครามเวียดนาม อันดับที่ 2 Chris Kyle เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน 1974 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2013 รวมอายุ 38 ปี เรารู้จักกันดีจากหนังดังเรื่อง American Sniper กำกับโดยปู่ คลินต์ อีสต์วูด โดยมี แบรดลีย์ คูเปอร์ รับบทเป็น Chris Kyle ทหารนาวีหน่วยซีล ที่ได้รับการยกย่องว่าเหนี่ยวไกสังหารศัตรูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติทหารสหรัฐอเมริกา ที่ 160 คิว แต่จากการนับของคริสและเพื่อนๆ เขาเข้าใจว่าตัวเลขน่าจะอยู่ระดับ 250 และระยะยิงข้าศึกไกลที่สุดอยู่ระดับเกือบๆ 2 กิโลเมตร Chris Kyle ไปออกรบที่อิรัก 4 ครั้งในช่วงปี 2003 ถึง 2009 โดยมีภรรยา ทาย่าที่เลี้ยงลูก2คนเฝ้ารออยู่ที่บ้าน ภาพยนตร์ดัดแปลงจากหนังสือบันทึกความทรงจำและประสบการณ์ของ Chris Kyle เอง ในชื่อ American Sniper ซึ่งก็เป็นชื่อเดียวกันกับภาพยนตร์ อันดับที่ 1 ซิโมฮายา ในช่วงสงครามกับรัสเซีย พ.ศ. 2482 ถึง 2483 ในเวลาเพียง100 วัน พลทหารกองทัพเล็กๆของฟินแลนด์คนนี้ สังหารทหารรัสเซีย 505 คน ด้วยปืนไรเฟิลไม่ติดกล้อง กับอีกราว 200 คนด้วยปืนกล รวมผลงาน 705 ศพ ฮายาบอกกับคนใกล้ชิดในเวลาต่อมาว่า กล้องติดปืนเป็นอันตรายอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมด้วยหิมะ มันอาจสะท้อนแสงวาววับเมื่อไรก็ได้ ซึ่งจะทำให้ข้าศึกมองเห็นจุดซุ่มยิง เทคนิคการเอาชีวิตรอดอีกอย่างหนึ่งคือ ก่อนจะลั่นไก เขาจะอมหิมะเอาไว้ ป้องกันมิให้ลมหายใจที่พวยพุ่งออกมากลายเป็นไอให้เห็น ภายใต้อุณหภูมิติดลบ 40 องศาเซลเซียส ซึ่งจะเป็นที่สังเกตของฝ่ายตรงข้าม จุดซุ่มของเขาจะมีหิมะปกคลุมช่วงปลายกระบอกปืนเอาไว้เสมอ ด้วยเหตุผลเดียวกันคือ ไม่ให้ไอร้อนจากการยิงพวยพุ่งขึ้น เมื่อเขายิงสังหารฝ่ายรัสเซียเป็นจำนวนมากขึ้นทุกทีทุกที ฝ่ายนั้นส่งทหารทั้งกองร้อยออกค้นหาทั่วทั้งป่าและทุ่งหิมะ แต่ก็ไม่เคยพบ White Death หรือความตายสีขาว อันเป็นฉายาที่ข้าศึกมอบให้ด้วยความเคารพเลื่อมใส